เจตน่าจะดีแล้วครับรถดีวันนี้ชื่อดีแล้วครับแต่ว่าเกมการชก ประกอบกันบนเวทีนะครับต้องมาดูครับส่วนโมสเตอร์นั้นฝ่ายน้ำเงินนี่ดูว่าวงในจะแข็งแรงต้องลงทุนนะครับค่อยๆขยับเข้าไปมีแข้งขวานี่ นำทางไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในแต่ว่ายังเข้าในได้ไม่เท่าไหร่ดูนะครับมวยขวานะครับแต่ซ้ายนี่โอ้โหออกจัดจ้านมากครับ
ซ้ายหน้านะครับทั้งถีบทั้งเตะครับแต่นี่พยายามเดินเบียดมานะครับโมสเตอร์เอาต่อยหมัดก็มา เอาแล้วครับเอาแล้วครับคึกเหลือเกินหมัดขวาต่อยเข้าไปเจอแข้งไม่สนใจครับลุยอย่างเดียวมาเป็นพายุเหมือนกันนะครับโมสเตอร์
นี่ครับหมัดของเขาเริ่มทำงานให้เห็นนะครับแม่จังหวะนี้ครับเกี่ยวได้แต่ว่าล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับเดินเกมต่อครับโมเตอร์ครับ เมื่อกี้ต่อยหมัดเมื่อสักครู่นี้นี่ได้ใจแล้วครับโมเตอร์ครับดูครับรถดีจะแก้เกมแบบไหนครับเจอพายุหมัดของโมเตอร์ครับเบียร์เข้าไปขวามาก่อนซ้ายไม่ถึงโต้ขวาคืนอีกทีครับ นี่ครับพิกัดร้อยปอนด์แต่ว่าสู้กันแบบสุดชีวิตนะครับนี่ขวายาวๆยังติดบังครับโมเตอร์
สนุกแน่นะครับถ้าทรงนี้นะครับ รถดีนี่ก็ ไปยืนรับตั้งรับมากไม่ดีนะครับโมเตอร์นี่มาแต่ละเม็ดนี่ก็แรงๆเหมือนกัน ดูว่าจะช้ากว่าแต่หนักแรงนะครับเอาแล้วครับเตะขวาต่อยขวาเริ่มทำงานได้สวยชักโมโหครับรถดีจะเดินขยับเข้าไปโมเตอร์นี่ดึงนิดเดียวหลุดนะครับแล้วก็โต้คืนแรงๆเอาจับได้วงในตีได้หรือไม่ได้นะครับเอามาดูนะครับโอ้จังหวะการไล่แขนของรถดีก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ
โอ้มาทีมาเป็นพายุเลยนะครับไม่พูดไม่จาเลยแหละครับโมสเตอร์ส่วนรถดีพยายามออกแม่นๆเลยครับเจอขวามาก่อนเตะขวาขึ้นไป ขยับขยับ ออกไม่ออก จดจดจ้องจ้องอยู่ครับพยายามเขี่ยล่างครับโมสเตอร์
นี่ครับชิงจังหวะแบบนี้ครับดูครับช่วงปลายยกสามนี่โมเตอร์ทำได้ดีครับโอ้ยขวาหลุดไปครับวงในครับรถดีพยายามจะเกาะลงมาบิดดึงเสียบขวาเสียบซ้ายขึ้นไปกระตุกโอ้โหลูกนี้ครับบิดลงมาแต่ว่าแข้งยังตีสวนเข้าไปไม่ได้ครับหมดยกที่สามครับ
ฮะมาดูกันนะครับเริ่มจะขยับเร็วขึ้นแล้วนะครับโมเตอร์เตะขวาต่อยขวาหลุดไม่ได้นะครับเพราะว่า รถดีนั้นเร็วเหลือเกินแล้วก็ออกได้ทั้งสองกาดเลยครับ
ดูครับปล่อยตัวยกที่สี่ออกมานี่ทางด้านโมเตอร์พยายามจะเดินเบียดครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายโดนบิดกระตุกล้มลงไปอยู่ด้านล่างครับ ทำการแยกขึ้นมาแล้วก็เดินเกมต่อครับโมเตอร์แข้งขวายาวๆนำทางเข้าไปก่อนโยกโยกขยับ ซ้ายของ รถดีครับดักไว้ครับ
เดินเข้าทำก็จริงนะครับโดนหรือไม่โดนจ่าแจ้งหรือไม่จ่าแจ้งเท่านั้นเองครับ เกี่ยวเขาแต่เทไม่ได้เดินเข้าไปครับโมสเตอร์ โอ้ดูจังหวะจะทำแล้วเนี่ยครับเจอเข้าไปเอาได้แข้งขวาขึ้นมาครับเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับขวาหลุดครับ
โอ้โหรถดีนี่เวลาออกนี่ออกแน่นนะครับแข้งทำท่าจะหยุดไปเลยเหมือนกันโมเตอร์โดนเข้าไปหนักๆมาแล้วครับตอนนี้มาฮึดอีกแล้วนะครับเบียดปล้ำใน รถดีก็ล็อกเอาไว้นะครับทำให้โมเตอร์ก็ยังตีไม่ถนัดแล้วครับดูจะช้าไปแล้วนะครับโมเตอร์
นี่ครับพยายามจะ เดินต่อเนื่องครับ โยกเข้าไปครับโมเตอร์ขวายาวๆนี่ครับจังหวะบวกกันวงในเสียบซ้ายครับบิดกระตุกแล้วยัดซ้ายเติมเข้าไปครับทางด้านรถดี
อ่ะเลือดกำเดาก็ไหลมาเป็นทางครับ ต้องอาศัยลูกขยันเลยครับโมสเตอร์ครับผ่อนสักหน่อยครับมาเตะขวาโต้คืนด้วยแข้งขวาเหมือนกันครับ แข้งขวาเตะเข้าไป เอ้าแหม่จังหวะไปเตะการลำตัวครับแต่โดนล่างคืนมาแล้วก็เนี่ยครับ ล้มขึ้นไปลุกขึ้นมาครับ
ดูว่าจะครบเครื่องเลยนะครับรถดี ทั้งนอกทั้งในนะครับในนี่ก็มีจังหวะเหลี่ยมกระตุกดีๆเหมือนกัน โอ้โหอย่างนี้เป็นงานหนักแล้วนะครับของโมสเตอร์ต้องเร่งต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมนะครับ พยายามต้องเบียดเข้าไปแล้วแต่ดูว่าช้าไปแล้วโดนแข้งเข้าไปเยอะเหมือนกัน โอ้รถดีนี่โชว์เลยนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
ถ้าพลิกเกมพลิกสถานการณ์ชนะได้ในวันนี้ครับดูครับ มันมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดครับบังลี
เอาละครับพยายามจะบิดเข้าไปนะครับวงในต้องลุยต้องเดินแล้วนะครับสามแสนบาทเลยนะครับ เบียดเบียดเข้าไปมีหมัดแข้งขวาแล้วต่อยหมัดโอ้โห ดูนะครับรถดีไม่ตกใจด้วยนะครับเก๋านะครับเด็กคนนี้นี่ดูแล้วยืนมวยดีแล้วก็นิ่ง นี่แหละครับวงในก็ล็อกเอาไว้เลยครับเผาเวลาไปเรื่อยๆครับ
อ่ะเอาอีกหน่อยครับ โมสเตอร์เตะเข้าไป แต่เข้าไปแล้วก็เจอจังหวะเจอความแม่นยำรวดเร็วของรถดีก็ทำให้เกมนี้คิดไม่ตกเหมือนกันเลยครับ ขยับขยับเข้าไปครับโมสเตอร์เตะขวาเข้าไปก่อนครับ วงใหญ่พยายามเนี่ยครับ หักทิ้งลงไป
ยังพอมีเวลาครับสำหรับโมเตอร์ครับ ขยับโยกขวามาก่อนครับรถดีเรียบชิงออกแข้งยาวๆได้ดีพอสมควรแล้วครับทางด้านรถดี
มอเตอร์ต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับ ออกแข้งแล้วก็ลูกปั้มหักเหลี่ยมก็ทำได้ดีแล้วแต่ว่าจะช้าไปหรือเปล่ายกสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ชกสองพักสองด้วย ดูความเร็วนะครับรถดีค่อยๆขยับออกซ้ายดีขวาดีคอยบังคอยโต้ มันอกมั่นใจแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
พยายามคุมเกมแล้วครับรถดี โมสเตอร์ครับแหมขออีกหน่อยขออีกหน่อยได้ไหมครับแข้งขวาโต้คืนด้วยแข้งครับมีโต้มีเถียงคืนทุกดอกเหมือนกันนะครับ ถีบไว้ก่อนครับ ลุยเข้าไปมาต่อยหมัดซ้ายหมัดขวาครับโมสเตอร์หมัดซ้ายอ้าวโดนเหมือนกัน พยายามเจาะพยายามทำมาครับ แข้งขวาเตะก็ไปติดครับแข้งขวาของ โมสเตอร์ ต่อยเข้าไปก็เจอแข้งซ้ายครับเอาคืนมานี่ครับ ภาพความน่ารักครับก้มลงกราบเลยครับหลังจากสู้กันมาอย่างเต็มที่
กรรมการธีรวุฒิศรีละครนะครับก็รวบรวมใบคะแนน แล้วก็หันไปชูมือให้ รถดีรถสวยจ่าเจตนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้าย